เฮ้ยน่า จะบ้าเฮ้ยดู จังหน่อยน่า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ พายน้อยมิ่งมงคลครับผมเราเจอกันใหม่ครับผม ขอบคุณเจ้าของสถานที่ครับศูนย์คชอาณาจักรศึกษา จังหวัดสุรินทร์
สวัสดีค่ะ ทางเราช่องพังหางดีพายมิ่งมงคลนะคะ เรามีสินค้าของที่ระลึกมาให้สะสมกันนะคะ มีเสื้อมีหมอนรูปแบบลวดลายตามนี้เลยนะคะ สนใจติดต่อสอบถาม ทักเข้ามาทางเพจ Facebook พังหางดีแล้วก็ LINE ID นะคะ 084-5875767 ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ พายน้อยมิ่งมงคลครับผมก่อนรับชมคลิปอย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ โอ้ครับตัวน้อยได้ยินเสียงก็แก๊กก็แก๊กอยู่นี่เอง สวัสดีครับ นี่ยังว่า สวัสดีครับผมเดี๋ยวครับก่อนเร็ว ครับ ตัวไปเลยนะครับ ดูหลังครับ ถ้าหลังจะมีกระโคนมีกระดูกช้างผอม อันนี้ ช้างหมูโอ้ไม่ใช่ <laughs> อย่าพ่ออย่าเข้ามานะผมใส่ดีแน่ เขามาผมใส่นะผมใส่นะอย่าว่านะ ฮะเขามาผมใส่ดีนะผมนี่ อะไรไงนะ ขาหลังกะเกียฟาดหางปัวเลยดิ มีมา เฮ้ย เร็ว เบิ่งดากผมไปก่อนพ่อ ดากผมงามบ่ มานี่เร็ว <laughs> บนสูงบนสูง สูงกันแล้วสูง สวยด้วยดิ สูงแล้วสูง บนสูงหน่อย บนสูงก่อนสูงสูง ฮี จักจังยังสูงยังต่ำนะพ่อผมแทงว่าเป็นครับ เฮ้ยผมมีแต่11ไฮโลครับโอ้ย พูดเป็นตลกนะเฉยๆครับเพื่อความ ประกอบคลิปเฉยๆครับไม่ได้ให้ เฮ้ยมา เข้ามาหาผมยังฮะนี่ เฮ้ยพ่อเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอาจจะบ้าฮะ เฮ้ยวันเรามาชวนทั้งถึงทั้งต่ำเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยข้างเจ้าคนใด พ่อนี่ มาแล้วอาจจะบ้าฮะ มาเร็ว แน่ เวลามาหาอะไรอย่างนี้โอ้ยอย่างตกเนาะ มา ไปแล้ว ชอบไปแล้ว เฮ้ยพ่อนี่ มาเร็วมามา เฮ้ยพ่อนี่ มาวะ มา นี่พ่อนี่เนาะ อาจจะบ้าฮะ เฮ้ยจากเอื้อนผมยังเนาะเอื้อนกันย่างนี้ผม พ่อนี่ มาเลย มาเร็ว นี่ นี่ นี่เฮ้ยบอลย่างนี้ผมอีกแล้ว เฮ้ย ช้างน้อย มาอยู่ผมแล้วมิ่งแล้วมานี่แล้ว มิ่ง โอ้ยดูครับดู ตุลุอยู่เนาะ วันสูง ถ้าอยากรู้ว่า เสียมิ่งตัวเล็กตัวใหญ่เหมือนในคลิปมาดูเลยครับ หนาปึกนะ ขานี่จะเหมือนดาวตอนเด็กมากแล้วตอนนี้ กินนมอย่างเก่งเลยครับ นี่ไม่กินอาหารนะครับถ้ากินอาหารยิ่งคักกว่านี้ เฮ้ยว่ายังผมนะ ผมมันหุ่นนักกีฬาได้พ่อ เฮ้ย อย่ามาเนี่ย นั่นคนละมาหน่อยย่างนี้ผมเอาชบอฮะเอาชบอฮะ เนี่ย เห็นมันอ่ะ เอาชบอคนอย่างฮะ ไป เนี่ยอย่างงอนที่มา โดนตีตูดครับเมื่อกี้ เฮ้ยเก็บเมื่อกี้นี่เองมูลนี่ ว้า นี่ พ่อครับ เองอีกเจ้าพ่อใหญ่อ้วนอะไรอีกพ่อเอ้ยอ้วนมาถ่ายอะไรอีกพ่อใหญ่อ้วน ขอถ่ายรูปหน่อยนะครับอย่าเอากางเกงผ้าออกลูก เฮ้ยยังไงเราก็เดี๋ยวเจ้าเนี่ยถ่ายเด้อ ถ่ายดังบ่ โอ้ย ถ่ายแล้วมาว่าพื้นข่อยว่านมใหญ่จังสั่นจังซี่ว่าข่อยอ้วนเอ้ยเอาจะบาดชะบ้าฮะ เฮ้ยพ่ออ้วนนี่ฮะ มึงลูกมึงหลานได้หล่ะลูกย่างเรียนน่ะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยครับดูครับดู ฮิฮิ อะตึ๊ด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  ตึ๊ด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  มาไปหรอกฮ้อนแดดบ่ไป ผมฮ้อนแดดพ่อมาไปหรอกครับ แฮะ เฮ้ยพ่อวันนี้เนาะ มาแล้ว อุ้ยช้างอะไรนมใหญ่แท้ มันเกี่ยวกับสรีระไหมเนี่ยไม่น่ามิ่งโตวันโตคืน หางดี ฮะ เฮ้ยอย่าว่าข่อยนมใหญ่อีกแล้ว ก็ข่อยทำไม่ลูกอ่อนเนาะก็ธรรมดาละเนาะ คนไม่ลูกอ่อนก็ธรรมดาแหละค่ะผู้อ้วนค่ะ ปื๊ดนมแม่ เลี้ยงช้างมันสูนในเจ้านี่เนาะ ฮะหางดี ยังสิจริงเลยนะซีเล่นก็มีนะคือบ่เอิ้นซีเล่นฮะ ข่อยซีน้อยอย่าว่าข่อยซีน้อยเฮ้ย เอิ้นได้หางดีหางดีข่อยโกรธเลยหางดีนี่ ไหนบักลาข่อยไปไสนี่ฮะ อยู่นี่ดิโอ้บักลาบักลาบักลา บักลาข่อยไปไส อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับ พังหางดี Channel และพลายน้อยมิ่งมงคลครับ ตอนนี้เราอยู่กับช่องพลายมิ่งมงคลนะครับ มาดูความน่ารักความซน ของเสียเขาละเอ้ยชักก็ยังแต่พ่อก็ได้เนาะผมมันเป็นคนขี้ดื้อได้ครับ ผมไม่ได้ขี้ดื้อเฮ้ย ผมไม่ได้ขี้ดื้อเด้อ ผมไม่ได้ขี้ดื้อเด้อนี่ผมไม่ได้ขี้ดื้อเด้อ อาจจะบ้าอาจจะบ้า ก็ตอนนี้ก็คุณตาก็ทำรั้วไว้ก่อนนะครับ กลัวเสียเขาเดินออกไปข้างนอก ก็พอดีสั่งรถดินเขาไว้ กลับมาเทตรงนี้ สักรถหนึ่งเนาะเอาไว้ให้มิ่งไว้เล่น ครับ ทรายก็ยังไม่ได้นะครับเพราะว่า ตอนนี้คน ขับรถทรายก็บอกว่า ยังไม่ได้ ราคามันแพงเกินไม่ ครับ แพงเท่าไหร่ก็จะเอาบอกอย่างนี้ <laughs> แพงก็ไม่คุ้มครับไม่คุ้มแกบอกอย่างนี้ สวัสดีค่ะ เขาจะมาทายแต่ข่อยแต่พ่อใหญ่อ้วนคือพ่อทายลูกของมันไป เฮ้ยวันละก็วันนุ่มข่อยแน่อ้วนข่อยอ้วนแน่ เศร้านี่เนาะ ไอ้ นี่ว่ายังพ่อผมฮะฮะฮะ <laughs> ตอนจนตึ๊ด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 อ่ะชงฮะฮะอ้วนฮะ นี่กัดเข่าด้วยนะเนี่ยฮะ นี่ให้มันกัดเข่านะให้พวกนะ นี่ นี่ นี่มึงแม่นลูกข่อยวะล่ะ มึงอย่าดื้อนะลูกด้า เพราะอ้วนตีดากได้อย่าดื้อด้า เฮ้ยเราเป็นแม่ยังไงเนี่ยฮะ ข่อยก็ฮักลูกข่อยเนาะข่อยก็ป้ามลูกข่อยเนาะ เจ้าบ่ฮู้ข่อยดอก ว่าข่อยฮักลูกข่อยส่ำใด เฮ้ย เดี๋ยวก็ เดี๋ยวตึ๊ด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 มามาลูกมามา อย่าไปยุ่งกับพญาอ้วนนะมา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  เฮ้ย พ่ออ้วนมาไปหยังหรอกแม่ พ่ออ้วนมาไปหยังหรอกครับผม พ่ออ้วนไว้ใจได้ครับ <laughs> มาเร็วเร็วเมียมาหาพ่อเลย พ่ออ้วนไว้ใจได้แม่บ่ต้องห่วงครับแม่ เฮ้ยอย่าดื้อได้ล่ะเดี๋ยวพ่ออ้วนตีดากเด้ ผมไม่ดื้อนะครับแม่ มึงลูกมึงหลานดีๆได้ละเจ้าน่ะพ่อใหญ่อ้วน เฮ้ยเนาะ อาจจะบ้าเฮ้ยลูก เจ้าหน่อยเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ พลายน้อยมิ่งมงคลครับผมเราเจอกันใหม่ครับผม ขอบคุณเจ้าของสถานที่ครับศูนย์คชอาณาจักรศึกษา จังหวัดสุรินทร์ครับ ศูนย์คชของเรานั่นเอง น้องสิงห์น้องเสือครับ เจ้าของ ผู้ริเริ่มครับ ทำความน่ารักน่ารักของคลิปน้องช้างครับคลิปช้างครับ พ่อเรือแม่วอนครับผู้ที่อยู่เบื้องหลังยอดซับไม่ห่างดีแต่ก่อนแต่ก่อนครับ และคุณตาพริกครับ ที่ สุดท้ายก็ได้เจ้าตัวน้อยออกมาครับขอบพระคุณครับ ทำให้ครอบครัวเรามีความสุขอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้พวกเราเยอะๆครับ ไปดูมิ่งเยอะๆหน่อยนะครับยอดมิ่งไม่ขึ้นเลย <laughs> มิ่งบอกเอ้ย ไปดูเขาหน่อยครับ ไปดูความน่ารักของมิ่งช่องเปาก็ได้ครับ ช่องมิ่งก็ได้ครับช่องแม่หางดีก็ได้ครับ อย่าลืมนะครับเข้าไปดูเยอะครับผมขอบคุณนะครับเดี๋ยวมิ่งเติมแบตก่อนครับผม ไอ้มิ่งเหนื่อยละอะไรพวกอ้วนเหนื่อยละ กินแค่นี้ครับดูน้ำนมแตกสักนะครับ ขอบพระคุณครับ